สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการกินอยู่คือ จะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่บรรยากาศของบ้านไม้เก่า ที่ไม่ได้เป็นเพียงที่พักอาศัย แต่คือรากเหง้าแห่งวิถีล้านนา ที่นี่ร้านไม้เฮือน หกสิบ ดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ เมื่อก้าวเข้ามาเราจะได้สัมผัสถึงความอบอุ่นที่โอบล้อมด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ ทุกเสา ทุกแผ่นไม้ ล้วนมีเรื่องราวซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมไม้เก่าและเรือนล้านนาจึงยังคงคุณค่าและมีบทบาทสำคัญต่อการรักษาวัฒนธรรม และแขกรับเชิญของเราในวันนี้ อาจารย์จากคณะศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ผู้เชี่ยวชาญด้านงานออกแบบ และสถาปัตยกรรมล้านนา ที่จะมาร่วมถ่ายทอด มุมมองและประสบการณ์ครับ
ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรกานต์ จันทวงค์นะครับ เป็นหัวหน้าสาขาสถาปัตย์คณะศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับ
อาจารย์เนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ก่อครับว่าแนวคิดของการออกแบบงานสถาปัตย์เนี่ยไม้เฮือนหกสิบเนี่ยเช่นตึกหนึ่งเนี่ยครับผมมีแนวคิดมาจากอะไรอย่างครับ
เอ่อจริงๆแล้วเอ่อตัวอาคารเนี่ยมีหลายหลายเฟสนะครับหลายหลังที่มาที่ไปเนี่ยเปิ้นเปิ้นค่อยๆเพิ่มทีละส่วนทีละส่วนแล้วก็ในแต่ละส่วนเนี่ยก็มีผู้ออกแบบหรือผู้ทำงานก่อสร้างเนี่ยอ่าในแต่ละส่วนเนี่ยมาเหมือนกันผมผมขอเป็นแค่ตัวแทนนะครับของของคนที่ทำงานผมผมจะทำอยู่บางส่วนแต่มาได้ทั้งหมดอันนี้เอาออกตัวก่อนเนาะ
ครับ
พูดถึงว่าที่มาที่ไปเนี่ยผมว่ามันต้องเริ่มจากที่ตัวที่เจ้าของนะครับคือคือพี่อ้อยนะครับเปิ้นเปิ้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฮักวิถีชีวิต อันนี้เป็นเป็นตัวตนเปิ้นแต๊ๆนะครับแล้วก็เรื่องกับกงกับข้าวเนี่ยเปิ้นเปิ้นก็ใช้วิถีชีวิตที่อันแต๊ๆนะครับแล้วเปิ้นก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วเปิ้นวันหนึ่งเปิ้นอยากจะทำร้านอาหารขยายจากร้านกาแฟเปิ้นก็อยากจะให้มันมีบรรยากาศ
อืม
ที่ที่ที่ดีแล้วด้วยส่วนหนึ่งเปิ้นมีความพร้อมในเรื่องของของวัสดุเนาะของไม้ของเฮือนอะไรอย่างหมู่เนี้ยแล้วก็เปิ้นก็รู้จักคนที่จะออกแบบอะไรอย่างหมู่นี้ เปิ้นก็เลยอยากได้ร้านอาหารร้านกาแฟที่มีบรรยากาศที่รองรับอาหารพื้นเมือง เพื่อคนที่มากินเนี่ยแล้วมีความสุขชอบในบรรยากาศที่เป็นที่เป็นล้านนาที่เป็นพื้นที่
สร้างตัวไม้เก่าใช่ไหมครับผม
อ่าแม่นครับมันก็จะมีเรื่องของไม้เก่าค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็คือไม้เก่าในที่นี่มันมันอาจจะเป็นไม้ไม้ของไม้เฮือนที่ที่สามารถที่จะเป็นแผ่นแล้วเอามาผลิตได้เนาะไม้เฮือนไม้เสาไม้อะไรอย่างจนถึงเป็นไม้ที่เราดูแล้วเหมือนมันมีคุณค่าเป็นไม้ไม้หัวตาแสงไม้ผุไม้อะไรอย่างหมดนั่นน่ะ
อันนี้ครับ
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันมีคุณค่าหมด แล้วก็พอเข้ามาอยู่ในในบรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้เกิดความพิเศษเขากินอาหารเมืองในเนือน
ครับ
เมืองเมือง
โอ้
คือไอ้ตรงนั้นน่ะมันมันคือที่มาที่ไปที่เป็นคอนเซปต์
ไม้เก่าเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เศษวัสดุเนาะ
ครับ
แต่ว่าในมุมมองของอาจารย์เนี่ยที่อาจารย์เป็นคนเอ่อสถาปัตย์ออกแบบนะครับ
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันมีเสน่ห์ตรงไหนกันครับไม้เก่า
ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นมันเป็นไม้เก่า อ่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันมี story ของมัน นะครับอันนี้คืองานโฟกมันมีอัตลักษณ์มันมีเสน่ห์ นะครับในการที่เป็นตัวตนของมัน
ครับ
ผมผมเฮ้อนิยามว่าความสมบูรณ์เนี่ยคือความสมบูรณ์ คือเราเราอย่าไปไปยึดติดกับวัตถุนิยม ว่าของของ perfect ของดีคือคือของที่ต้องสมบูรณ์แบบ จริงๆแล้ว เสน่ห์ของมันน่ะอยู่ที่ความสมบูรณ์แบบของมันนั่นเอง นะครับแล้ว ยังหมาปอเนี่ย กว่ามันจะมาถึงจุดนั้นได้เนี่ยจริงๆมันมีเรื่องราวมันมี story มันมีประวัติของมันถ้าเราเอามาดูเนี่ยมันได้รับการใช้งานมันมันได้รับการอ่าปรุงแต่งอย่างเขาเห็นเสาเฮือนที่มีการบากการ อะอย่างนี้เนาะแล้วเขาไปรื้อมาแล้วเขาเอามาใช้เนี่ย
ครับ
คือแสดงว่าก็เคยโดนใช้งานมาในลักษณะหนึ่ง หรืออ่าตัวไม้ ที่ผิวมันอ่ะโดนแดดโดนฝนแล้วมันสึกมันหล่ออ่ะ คือไอ้ตรงนั้นน่ะไม้ใหม่เนี่ยมาได้เทคโนโลยีเนี่ยมาได้ผมว่ามันคือเสน่ห์แล้วมันคือจุดขาย อ่าที่ของใหม่เนี่ยมาได้
คือมันเป็นธรรมชาติสร้างขึ้นมาเนาะ
มันคือธรรมชาติ
ร้านไม้เฮือนนะครับผมก็หันว่าดีไซน์ของแต่ละอาคารเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันและมีคอนเซปต์ที่ต่างกัน
นะ
ผมอยากจะถามว่าอาจารย์เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ต่างใดห้องครับที่แบบออกแบบทางสถาปัตย์ออกมาคือเป็นจะอี
อย่างที่เคยบอกเนาะ
ครับ
ว่าแต่แต่ละงานแต่ละเฟสเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์ในการที่จะออกแบบและใช้งานเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาต่างกันอ่าเฟสหนึ่งเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ย อ่าเปิ้นยังเป็นร้านกาแฟน้อยๆอยู่ตอนนั้นเปิ้นเปิ้นสร้างจากหล่องเข้า นะครับแล้วก็แปลงร้านกาแฟปืนหล่องเข้าฟังก์ชันการใช้งานก็คือเป็นร้านกาแฟที่มีเหมือนกี่โต๊ะ นะครับ แล้วก็ต่อขยายออกมาด้านหลัง จอดรถฮิมถนนแล้วก็เข้ามาใจ๊งานนะครับ แต่ว่าพอพอเฟสหลังมาเนี่ยเฟสสองเนี่ยเป็นร้านอาหารเมือง แล้วบ่ต้องรองรับอย่างอย่างห้องที่เขานั่งอยู่เนี่ย คือมันมีสามารถที่จะจัดเลี้ยงได้ทำงานแต่งงานอีเวนต์นะครับ แล้วจันลุ่มเนี่ยเป็นเป็นที่รองรับกลุ่มคนที่เข้ามาใช้รุ่นหลังๆเนี่ยเริ่มเริ่มเป็นคนที่แหมสถานะหนึ่งอ่าต้องการรองรับผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ
ต้องการคนที่ที่อันนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วอ่ามันเริ่มกลายเป็นเป็นแลนด์มาร์คของแม่ริมใครจะไปจะมาอะไรอย่างที่ไหนเพราะละแวกเนี่ยจะหาอาหารประเภทเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
ถ้าขึ้นดอยไปเลยนี่ก็คือบ่มีละนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานในแต่ละเฟสเนี่ยเปิ้นมีวัตถุประสงค์ในการที่จะรองรับกลุ่มเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาของของอาคารนั้นๆนะครับ
อ่าอาจารย์จะสะท้อนอ่าความคิดแนวคิดสถาปัตย์ล้านนาให้คนยุคใหม่สนใจได้จะใด
โอ้อันนี้ผมว่าบ่ยากอ่ะคืออย่างที่เราเห็นอยู่กู้วันเนี่ยครับผมผมแบ่งกลุ่มคนรุ่นใหม่เป็นสองสองส่วน ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนพื้นถิ่นเองอ่ะจริง ๆ แล้วเรื่องพวกเนี้ยมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่แล้ว ถ้ากรีดเลือดเข้ามานี่ข้าวนึ่งมันไหลย้อยอยู่แล้วอ่าคือคือไอ้ไอ้เรื่องตรงเนี้ยมันอ่าบ่ยาก เพียงแต่ว่าคนออกแบบอะจะไปทำอย่างใดให้ให้มันบ่วุ่นวายมาให้มันอ่ารุงรัง แล้วก็ตอบสนองกับการใช้งานของคนรุ่นใหม่ แต่คราวนี้ในส่วนที่สองถ้าคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนต่างจังหวัด คนต่างประเทศเป็นฝรั่งเป็นอะไรอย่างพวกนี้ยิ่งง่าย เพราะว่าผมมองว่าคนหมู่เนี้ยเขามาแอ่วแล้วเนี่ยเขาเปิดใจในการที่จะรับวัฒนธรรมที่แตกต่าง จะสามารถที่จะจดจำได้ง่าย แล้วก็เอาไปไปเล่าไปกู้เหมือนที่เราเห็นคนที่เปิ้นอ่าทำ YouTube เนาะแล้วก็ไปปล่อยคลิปไอ้อย่างหมู่เนี้ยผมชอบดูนะคนต่างประเทศแล้วมากินข้าวบ้านเราแล้วก็ว้าวผมเลยมองว่าไอ้เรื่องการที่จะให้คนรุ่นใหม่มายอมรับกับกับงานพื้นถิ่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำให้มันเสพง่าย
ครับ
แล้วก็สอดคล้องกับการใช้งานของคนรุ่นใหม่
แล้วในฐานะที่อาจารย์เนี่ยเป็นนักออกแบบนะครับอาจารย์มองว่าบ้านไม้เฮือนล้านนาเนี่ยให้บทเรียนอะไรอย่างท่องครับผมในปัจจุบันในสังคมปัจจุบันเนี่ยครับ
บ่ได้มองว่ามันเป็นเป็นบทเรียนเนาะแต่ว่าผมว่ามันเป็นเคส มันมันเป็นเคสหรือมันเป็นเป็นแนวทาง
ครับ
นะครับ ที่ทำให้เห็นว่า อันเนี้ยคือซอฟต์พาวเวอร์
อืม
อ่ามันจะมีคำว่า เศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับไอ้ตรงเนี้ยความเป็นพื้นถิ่นเป็นล้านนาเนี่ยความเป็นภูมิปัญญาไม่ใช่ว่าสถาปัตย์อย่างเดียว
ครับ
เรื่องกับข้าวของกินเรื่องเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้เนาะครับ
ครับ
เรื่องอะไรอย่างพวกเนี้ยมันมันคือคือทรัพยากรที่คนรุ่นเก่าอ่ะเปิ้นเปิ้นถ่ายทอดเปิ้นส่งต่อมาให้เก่าแล้วอย่างที่บอกมันมันมันเป็นเอกลักษณ์แล้วมันมีคุณค่าฮ้านไม้เฮือนเป็นเคสหนึ่งที่หล่อหลอมเอาเรื่องของเนี้ยมาพัฒนาต่อให้มันเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจรุ่นใหม่นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเขาจะเห็นประเด็นหลายๆอย่างนะที่ที่ตรงเนี้ยเปิ้นทำให้พอว่าครัวบะเก่าภูมิปัญญาบะเก่ามันขายกินได้มันคือสิ่งที่ฮ้านไม้เฮือนน่ะเป็นเป็นตัวบ่งบอก
ครับ ครับ
แล้วผมว่ามันมันทำให้คนที่จะนักลงทุนรุ่นใหม่อ่ะ
ครับ
น่าจะมีมุมมองทางด้านเนี้ยเพราะว่าถ้าเขาแปลงเนี่ยในเจียงใหม่อ่ะคนมันก็เสพได้อยู่แล้ว
อืม แม่น ๆ
อ่าถ้าเราเอาไปทำอย่างอี้ที่ที่กรุงเทพมันก็ยิ่งกลายเป็นจุดแข็งสิ่งจุดขายใหญ่ใช่ไหมครับ
แม่น ครับ
มันถึงมีร้านอาหารไทยอยู่ต่างประเทศมีกู้ทั่วโลกอ่ะ
แม่น
เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำคำตอบที่ถามว่าแล้วฮ้านไม้เฮือนเฮืออะไรอย่าง
ทดแทนอย่างพ่อ
อะไรอย่างกับกับสังคมเนาะ
อืม ครับ
กับอะไรอย่างพวกนี้
ครับ
อันนี้คือคือมันเพราะว่ามันเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์มันเป็นแนวทางที่ที่สามารถที่จะทำให้ต่อยอด
อืม
เอาภูมิปัญญาเอาสิ่งที่อ่าเป็นวัฒนธรรมสิ่งที่มันจับต้องมาได้เนี่ยเอามาเพิ่มมูลค่าแล้วเอามาขายถ้าถ้าน้องเป็นคนรุ่นใหม่เป็นสตาร์ทอัพเป็นอะไรอย่างเนี้ยผมว่าอิ่มอะมันมีเต็มตัวอยู่ในตัวเฮาอ่ะ
ครับ ครับ
แค่น้องจับมันประเด็นขึ้นมาว่าจะเอาไปต่อยอดกับมันอย่างใดกับใครแค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ที่ฮ้านไม้เฮือนน่าจะมา
บอก เดี๋ยวให้อาจารย์ฝาก อ่า ร้านไม้เฮือนหกสิบหน่อยนะครับ เพราะว่าคือว่าที่นี่น่าจะค่อนข้างเป็นแลนด์มาร์คนะครับ
คนที่อยู่ในเจียงใหม่เนาะครับอ่าถ้าต้องการร้านอาหารที่เป็นกับข้าวเมืองและแต่
ครับ
นะครับอยู่ในบรรยากาศที่เมืองแล้วแบบอาจจะเมืองแบบธรรมดามันเป็นถ้าอยู่เดินในสวนนี่มันเหมือนอยู่ในเมืองเนรมิตเลยเนาะมันจะเป็นบรรยากาศที่ดีเขาหามาได้อย่างนี้คุณจะเดินไปดอยอินทนนท์นะถึงคุณถึงจะได้เห็นมอส
อะไรเพื่อน
อย่างขนาดนั้นเนาะนะครับคุณจะเห็นหมอกเห็นอะไรอย่างอยู่ในในวันนี้อันนั้นคือคือสำหรับคนเจียงใหม่เองเนาะที่มีบรรยากาศแล้วก็ใช้เวลาน้อยในการที่จะมามาเสพบรรยากาศอย่างอี้นะครับแค่แม่ริมเองแต่สำหรับคนที่เป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
นะครับอันนี้คือความประทับใจเป็น ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราที่เราได้เข้ามา แล้วก็มาเจออะไรอย่างที่เป็นวัฒนธรรมแต่แต่ มีบรรยากาศที่ที่เป็นเมืองเมืองแต่อบอุ่น อันนี้ก็เป็นที่รองรับสำหรับคน นักท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ ขอเรียนเชิญครับ